Crossover น่าใช้ หนึ่ง คันนะคะ คันนี้เป็นตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นสีขาวสีหายากด้วย ไมล์แค่แสนสองพันโล ออปชั่นให้มาแบบครบๆเลยนะคะ แถมเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วย คันนี้นะคะ ได้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบ ภายในของรถไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ใครที่สนใจหารถไปใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะคะ ลูกค้ารีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะนัทมีรถ crossover น่าใช้หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน ออปชั่นให้มาแบบแน่น ๆ เลยนะคะ กับตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง รถมือเดียวสภาพสวยๆนะคะ ใครสนใจหารถใช้งานห้ามพลาดเลย คันนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้ารีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการรับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์ได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ราคาค่าตัวคันนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ สภาพสวยมากลูกค้าค่ะ ไม่มีรอยช้ำรอยสึกหรอของการใช้งานเลย ใช้งานได้อีกยาวๆคุ้มค่าใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ป้ายทะเบียนในป้ายนี้เลย สาม ขอไข่ชอช้าง แปดสี่หกสี่ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้าดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวสันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ได้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าสีขาวเป็นอีกหนึ่งสีที่หายาก ใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่อยู่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะ คุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางยี่ห้อดันลอปนะคะ คันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ช่วงล่างของรถเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนซีลเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆ คุ้มค่าใครสนใจห้ามพลาดเลย ห หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าเรทดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมือจับประตูสี่ด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบสองดอกนะ ลูกค้าล็อกรถ ขออภัยนะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลยนะ เขามีตัวรับสัญญาณมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำคุมโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้สีบาน ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว ไมล์แค่แสนสองพันโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะคันนี้เป็นเครื่องเบนซินน้ำมันล้วนนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่านะ ภายในไม่มีช้ำไม่มีรอยสึกหรอของการใช้งาน ได้จอทัชสกรีนนะคะ ติดตั้งให้จากโรงงาน Air Auto นะคะ ลูกค้า รุ่นนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ กล้องถอยก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ออปชันให้มาแบบแน่น ๆ เลยนะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เชื่อมต่อได้เลยลูกค้าคะบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่าย ๆนะคะ ระบบกันลื่นไถลก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ภายในไม่ช้ำเลยนะได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ตัวเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีขาว มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ เบาะหนังดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆ ด้วย โครงสร้างของรถเดิมๆนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกนะคะ เป็นรถ crossover อีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานห้าที่นั่งขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้า body กว้างๆเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างมากนะคะ แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว มีที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังให้อีก สองตำแหน่งนะคะ ลูกค้า เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ พับเบาะนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้ด้วยนะคะ เขามีฉากกั้นระหว่างห้องผู้โดยสารกับห้องเก็บสัมภาระให้นะคะ ลูกค้า body กว้างมากๆนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย โครงสร้างของรถเดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้า สปอร์ตเม็ดอาร์ตเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนนะ body เดิมๆนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน เช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศถ้าตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะ รับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ กับตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ไฟท้ายของรถนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกด้านหลังมาพร้อมกับตัวไร้ฝ้านะคะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคา มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างคันนี้บอดี้กว้างมากนะคะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลย พับเบาะได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้ด้วย ไฟท้ายเดิมนะคะ นี่โลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเรื่องโครงสร้างเนี่ยการันตีให้เลยนะ เดิมทั้งคันนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะคันนี้จะได้เป็นชุดซ่อมยางแทน บอดี้เดิมๆนะลูกค้าซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าบอดี้สวยมากนะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันมาด่วนๆได้เลย ย้ำเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะคันนี้มีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรง รถปี ยี่สิบสอง ตรงปี เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยเขยับเขยื้อนเลย ภายในไม่มีช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ รถแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนคันนี้ สภาพสวยพร้อมใช้ กระจกเดิมทุกบานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจน กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า เครื่องยนต์ของ Toyota นะคะ บอกเลยว่าอืดถึกทนใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้าสติกเกอร์ part อะไรต่างๆเนี่ยคือมีให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องนะคะ ลูกค้าด้านในเนี่ยมีเห็นเด่นชัดตรงกับตัวเล่มทะเบียนแน่นอนนะคะ เช็คได้นะ มีตัวเล่มให้พร้อมตรวจสอบนะคะ เล่มพร้อมโอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน ซีลเดิมโรงงาน ถ้าเป็นหน้าห้องเครื่องเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คานด้านล่างตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตเดิมๆมีเห็นชัดเจนนะคะ ไฟหน้าก็เดิมโรงงานโลโก้มีเห็นเด่นชัดนะคะ คานตรงๆเลยนะลูกค้า บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใช้งานได้อีกยาวๆ สภาพสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านใน สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างเนี่ยการันตีให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆบอดี้เดิมๆนะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเขามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้ มีใบเซอร์ออกการันตีให้รับรองว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยกับตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสองพัน โล ออปชั่นให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาค่าตัว หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหนึ่งพัน นะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดด่วนๆได้เลย ย้ำเบอร์โทรติดต่ออีกรอบนึงนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เครดิตดี เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็มี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ